สวัสดีค่ะ วันนี้ติดตามอ่านดวงกับป้าเต้อีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปทำนายดวงชะตานะคะ วันนี้ป้าเต้ขอโปรโมทหนังสือให้ท่านอาจารย์ที่เคยสอนป้าเต้มานะคะ ท่านชื่อบุตรสรินทร์ปัทมาคมนะคะ หนังสือชื่อโหราศาสตร์ไทยภาคการอ่านดาวจรหรือการทำนายอนาคต ซึ่งท่านได้เขียนให้สามารถอ่านแล้วเข้าใจกันง่ายๆ อันนี้เหมาะสำหรับหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับท่านที่เคยอ่านดวงเดิมมาแล้วนะคะ ต้องการทำนายดาวจร แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยอ่านดวงเดิมต้องไปซื้อหนังสือว่าด้วยดวงเดิมก่อนนะคะ มีด้วยกันอยู่หลายเล่มเหมือนกันให้ติดต่อที่ท่านอาจารย์บุตรสรินทร์ปัทมาคมได้นะคะ ท่านอาจารย์ชื่อนี้นะคะ บุตรสรินทร์ปัทมาคม ผู้ทำอาชีพโหรมามากกว่า สามสิบ ปี ท่านเป็น คนเขียน ว่าด้วยเรื่องดวงนะคะ ว่าด้วยเรื่องดวงอยู่ในหนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์นะคะ เป็นโหรใหญ่ในหนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์สามารถติดต่อท่านได้ทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ อันนี้ป้าเต้เอามา โฆษณาให้ท่านอาจารย์ฟรีๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นลูกศิษย์ท่านเราอยากจะให้หนังสือท่านขายดิบขายดีนะคะ สวัสดีค่ะ มือใหม่ทุกท่าน วันนี้เจอกับป้าเต้อีกแล้วนะคะ มาค่ะ เรามาอ่านดวงตัวอย่างกัน ท่านผู้นี้เป็นเพศหญิงนะคะ เกิดวันที่ สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เวลาที่เกิดก็คือ สิบโมงห้าสิบแปด นาทีตรงกับวันอังคารนะคะ ซึ่งเมื่อทำลัคนาออกมาแล้วอยู่ที่ราศีมีน มีดาวพฤหัสกุมลัคนา ดาวพฤหัสเป็นเกษตรในดวงนวาง มีดาวราหูมากุมลัคนาด้วย ท่านว่าดาวราหู คู่กับดาวพฤหัสก็คือจะเป็นคนที่ ลุ่มหลงในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ดาวราหูคู่กับดาวเสาร์ก็หมายถึง ชอบเก็บเงินเก็บทอง ถ้าดาวราหูมาคู่กับดาวพุธก็แปลว่าเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา ดาวราหูมาคู่กับดาวศุกร์ก็จะเป็นคนประเภท หลงไหลในเรื่องของการลงทุนนะคะ แต่ถ้าดาวราหูมาคู่กับดาวพฤหัสแบบนี้ แปลว่าเจ้าชะตาจะหลงไหลในเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับด้านหนังสือ หนังสือเราก็แปลออกมาได้เช่น ดาวพฤหัสหมายถึงธรรมะ หมายถึงวิชาการ หมายถึงความรู้ ถ้าได้ ลงมือทำหรือได้ ตั้งใจทำแล้วเจ้าชะตาจะทำซ้ำๆ อันนี้เขาเรียกว่าหลงไหลนะคะ ซึ่งในตำราโบราณเราเคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆว่าดาวราหูคือความมัวเมา ความมัวเมาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงทางเสียอย่างเดียวนะคะ ให้หมายถึงในเรื่องของการทำสิ่งใดซ้ำๆเดิมๆ เจ้าชะตาได้เปิดเผยว่าได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะก็คือสนใจใฝ่รู้ ถ้าเจ้าชะตาตั้งใจจะทำอะไรแล้ว มักจะศึกษาจนแตกฉานออกมา เช่นในเรื่องของธรรมะอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่ชอบศึกษาในเรื่องของธรรมะ จนสามารถที่จะถึงขั้นรู้ว่าการปล่อยวางหรือการทำสมาธิเป็นอย่างไร และในทางโหราศาสตร์ก็เช่นกันนะคะ เจ้าชะตากำลังศึกษาอยู่ และมีความสนใจใคร่รู้ที่จะศึกษาด้านโหราศาสตร์ ซึ่งป้าเต้มั่นใจว่าเจ้าชะตาจะศึกษาได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นคนใฝ่เรียนใฝ่รู้แล้วก็ตั้งใจจริงนั่นเองนะคะ การที่ดาวราหูมากุมลัคนาอย่างนี้ ป้าเต้เคยเรียนให้ทราบหลายครั้งแล้วนะคะว่าดาวราหูกุมลัคนาหมายถึงเป็นคนมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ทางเพศ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ลุ่มหลง หมายถึงว่าเด่นมาแต่ไกลนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วยืนอยู่หลายๆคนในบรรดาผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากที่สุดด้วยความที่เขา หนึ่ง ลักษณะการแต่งกายนะคะ จะแต่งกายในลักษณะคล้ายๆผู้หญิงสมัยใหม่นะคะ หรือโฉบเฉี่ยวก็ว่าได้นะคะ จะแต่งกายเด่นกว่าเพื่อน ด้วยความที่เขามีดาวเกตมาเล็งลัคนาด้วยนะคะ ทำให้เป็นคนที่เด่น มีลักษณะเด่นในเรื่องการแต่งกายในเรื่องความคิดเห็น หรือเขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะวาสนาของเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เราดูวาสนาก็จากเจ้าเรือนนี้ค่ะ เมื่อเป็นเกษตรทำให้เจ้าชะตาดวงนี้เชื่อได้อย่างแน่นอนว่าเป็นบุคคลที่มีวาสนาดี วาสนาดีแล้วเราก็ไปดูสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูแล้วปรากฏว่าในดวงชะตาของเจ้าชะตาดวงนี้ ไม่มีดาวอะไรตกในเรือนที่เสียมากนักยกเว้นแต่ดาวจันทร์ตัวเดียวนอกนั้นอยู่ในเรือนที่ดีแสดงว่าเป็นคนที่วาสนาอยู่ในเกณฑ์สูงนะคะ วาสนาสูงนี่ก็คือค่อนข้างจะสะดวกสบายหลายด้านไม่ค่อยมีความทุกข์อกทุกข์ใจเท่าไหร่นะคะ แต่ด้วยความที่มีดาวเกตเล็งลัคนานะคะ เป็นส่วนจุดบอดอยู่บ้าง เช่น เจ้าชะตากับคู่นะคะ อาจจะมีปัญหาเบื่อกันง่าย ทะเลาะกันง่าย หรือมีเกณฑ์เลิกล้างในดวงชะตา เพราะดาวเกตอยู่ที่นี่ แต่บางตำราก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ อาจจะเป็นแค่เมื่ออายุมากขึ้นจะอยู่ในขั้นเบื่อหน่ายเท่านั้นเอง แต่ อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นจุดบอดเป็นข้อสังเกตให้พวกเราเรียนรู้กันไปนะคะ แต่ป้าเต้ก็จะทำนายว่าส่วนใหญ่คนที่มีดาวเกตอยู่ที่ปัตตานีแล้วมักจะได้เลิกร้างกับ สามีนะคะ หรือกับคู่นั่นเอง ต่อมาเรามาดูที่เจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นตำแหน่งมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่า จะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงใช่ไหมคะ ทีนี้ในเรื่องของเงิน ด้วยดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินนั้นอยู่ในเข้าข่ายลักษณะการหมุนเงินนะคะ ด้วยดาวอังคารไปอยู่รวมกับดาวเสาร์ด้วยนะคะ ยิ่งเข้าลักษณะการหมุนเงินหมุนทองนะคะ มีเงินมีทองแล้วชอบเอาไปลงทุนในธุรกิจอื่นในกิจการอื่นนะคะ หรือเป็นคนที่มักจะเก็บเงินเก็บทองในรูปแบบของตัวเงินไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในภาวะที่เอาไปซื้อทรัพย์สินตัวอื่นไว้ เช่น เอาไปซื้อที่ดินก็ได้นะคะ หรือเอาไปซื้อบ้านที่รวมกับที่ดินด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือลักษณะการไม่เก็บเงินไว้กับตัว เพราะว่าคนที่มีดาวอังคารดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินเมื่อไหร่หมายถึงเป็นคนที่จะหมุนเงินง่ายเงินหมดง่ายนะคะ ถ้าส่วนใหญ่ป้าเต้จะเห็นส่วนใหญ่เอาไปลงทุนด้านการปล่อยกู้นะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ แต่ละบุคคลจะว่ากันไป แต่เจ้าชะตาดวงนี้เป็นคนที่รู้จักจิตใจคนอื่นรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่นเนื่องจากดาวราหูกุมลักษณ์นะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงเป็นคนใจถึงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ประเภทถ้าให้กู้ให้อะไรไปก็จะต้องมีคนมาค้ำหรือเขาเรียกว่านักเลงใครๆก็เกรงกลัวอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของดาวอังคาร ยังหมายถึง กล้ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะคะ ก็แปลว่าความใจกล้าความใจถึง มีดาวราหูก็ใจกล้าแล้วนะคะ ดาวอังคารก็ใจกล้า ดาว เสาร์ยังมาถึงลัคนาอีกให้เห็นถึงเป็นคนที่มีความอดทนสูงบุกบั่นนะคะ เป็นคนสู้ไม่ถอย เป็นคนไม่กลัวอะไรเลย จึงเข้าข่ายลักษณะออกในทางนักเลง ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ สหัชชะมาดูเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ ก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ไปอยู่ที่ลาภะ ดาวศุกร์เป็นนิจก็แสดงให้เห็นถึงเจ้าชะตาดวงนี้เมื่อติดต่อในเรื่องอะไรต่างๆ มักจะได้ทรัพย์สินเงินทอง หรือเงินที่นอกเหนือจากเงินเดือน หรือเป็นเงินที่ ของผู้อื่นนะคะ เป็นเงินของผู้อื่น นิจก็คือของผู้อื่นใช่ไหมคะ เจ้าชะตาจะได้โชคได้ลาภมาบ่อย แต่ในวงเงินที่ไม่ถือว่าสูงมากนัก เพราะว่านิดก็คือแปลว่าอ่อน แต่เราก็ตามไปดูดาวเสาร์อีกทีนะคะ เจ้าเรือนลาภะก็คือดาวเสาร์มาจากสุภะ แสดงว่าครอบครัวหรือตระกูลของเจ้าชะตาดวงนี้อยู่ในฐานะที่มั่นคงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพันธุคือคือดาวพุธ พันธุก็คือได้ตำแหน่งกลางๆมาอยู่ลาภะ แสดงให้เห็นถึงเป็นคนที่มีครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะนั่นเองนะคะ ฐานะมั่นคงแข็งแรง มาดูปุตตะนะคะ ปุตตะหมายถึงลูก ถ้าลูกไปตกที่มรณะก็แสดงให้เห็นถึงเมื่อแรกเกิดมานั้นเจ้าชะตา ลูกของเจ้าชะตานั้นจะ เป็นคนขี้โรคนะคะ ซึ่ง ความขี้โรคนี้ส่วนใหญ่นะคะ ในทางโบราณท่านถึงบอกว่าให้ ไป ยกให้เป็นลูกพระลูกเจ้าหรือยกให้เป็นบุตรธรรมบุญธรรมของคนอื่นหรือให้ปู่ย่าตายายช่วยเลี้ยง ให้ห่างไกลเราออกไปสักหน่อยนะคะ ลูกก็จะแข็งแรงดีนะคะ ปุตตะยังตัวนี้ยังหมายถึงชื่อเสียงด้วยนะคะ หมายถึงการกระทำที่เสี่ยงเสี่ยงถ้าเจ้าชะตาดวงนี้อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภล่ะทำยังไง ก็เสี่ยงจากความฝันหรือจากเลขที่เกี่ยวกับบุตร เช่น เลขที่เกี่ยวกับทะเบียน คนไข้ของบุตร หรือเลขที่เกี่ยวกับวันเกิดของบุตร หรือ อะไรที่เกี่ยวกับเพศหญิง หรือเกี่ยวกับเพศแม่อย่างเงี้ยนะคะ ดาวจันทร์ยังหมายถึงร่างกายของเราเช่นส่วนของ ตาอย่างเงี้ยแปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับตาเต้านมและก็มดลูกนะคะ ทรวงอกอย่างเงี้ยหรือบริเวณปอดอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้หมายถึงอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วดาวจันทร์ยังหมายถึงทรวดทรงองค์เอวด้วย ถ้าตกมรณะท่านว่าจะเมื่ออายุมากขึ้นจะมีรูปร่างที่ท้วมหรืออ้วนได้นะคะ จึงควรระวัง แต่เจ้าชะตาก็มีดาวอังคารที่แข็งแรงถ้าออกกำลังกายไว้โอกาสที่จะอ้วนอาจจะไม่มีหรือช้าออกไปนะคะ ดาวจันทร์ยังหมายถึงมารดา ก็แปลว่ามารดาจะได้อยู่ห่างไกลหรือทัศนคติไม่ตรงกัน ดาวจันทร์ยังหมายถึงการเอาอกเอาใจผู้อื่น ถ้าเจ้าชะตามีคู่นะคะ จะไม่ชอบเอาใจคู่ครองมากนัก ดังนั้นจึงฝืนดวงชะตาก็คือเมื่อมีคู่ควรจะเอาใจคู่ให้ดีนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะไม่สนิทเสน่หาเรา เพราะว่าผู้หญิงขาดจริตจะก้านไปมันก็ไม่สวยงามใช่ไหมคะ ทำให้คู่ไม่หลงไหลนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูเรือนอริ อริก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่กัมมะนะคะ แปลว่าเมื่อเจ้าชะตาลงมือทำงานทำการใดๆนะคะ มักจะมีอุปสรรคปัญหาคอยตามให้แก้ไขอยู่เรื่อยๆ ดาวอาทิตย์ยังหมายถึงคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็จะมีปัญหาต่อกันได้ เจ้าชะตาเปิดเผยว่า เมื่อตอนยังเล็กนะคะ คุณพ่อได้ไปมีครอบครัวใหม่นะคะ ก็คืออาทิตย์ไปอยู่กัมมะนะคะ ก็จะมีครอบครัวใหม่ก็กับคุณพ่อก็เลยไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกัน ก็ถือว่าทัศนคติที่ไม่ตรงกันนัก ถ้าเกี่ยวกับการงานนะคะ ถ้ามีปัญหาจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบราชการกฎระเบียบของราชการ เช่นเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนโครงการหรือ ในเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับทางราชการนะคะ ก็จะมีปัญหา ดาวอาทิตย์ยังหมายถึงไฟด้วยนะคะ ก็จะหมายถึงธาตุไฟอะไรต่างๆในร่างกายด้วยนะคะ ซึ่ง เจ้าชะตาได้เปิดเผยว่าเคยทำงานเกี่ยวกับ โกดังข้าวนะคะ พอรัฐเปลี่ยนนโยบายก็เลยไม่ได้ทำต่อนั่นเองนะคะ อันนี้คือกฎระเบียบของทางรัฐนะคะ ต่อมามาดูที่ปัตตานีมีดาวเกตอยู่ ดาวเกตหมายถึงต่างชาติหมายถึงวิศวกรรมเครื่องกลหมายถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆหมายถึง เทคโนโลยีหรือคนที่มีหัวคิดก้าวหน้า โอกาสที่เจ้าชะตาจะได้มีแฟนเป็นคนต่างชาติอยู่ในดวงชะตาจึงมีโอกาสสูงมาก แล้วก็คู่ของเจ้าชะตานั้นก็จะเป็นคนที่มีความรู้มีสติปัญญาที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าดาว เจ้าเรือนคือดาวพุธใช่ไหมคะ พุธนี่คือชาวปัญญาหรือไหวพริบใช่ไหมคะ หรือความรู้สึกหรือการดมกลิ่นนะคะ ซึ่งประสาทสัมผัสนั่นเองนะคะ ถ้าหมายถึงสติปัญญาหรือความจำก็เป็นบุคคลที่มีความจำดี เมื่อไปอยู่รวมกับดาวศุกร์นะคะ ทีแรกป้าเต้ก็คิดว่าคงจะ มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่ออาหารการกินหรืออะไรที่อยู่ในคลาส เขาเรียกว่ารสนิยมป้าเต้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไวน์แต่เจ้าชะตาเผยว่า เอ่อ จะเป็นในด้านของกาแฟที่มีรสนิยมหรือกาแฟที่เป็นลักษณะพิเศษนะคะ เช่นกาแฟที่มีราคาสูงๆ ซึ่งเจ้าชะตาได้เปิดเผยแบบนี้นะคะ เอ่อ เมื่อ ดาวปัตตนิมีดาวเกตมาอยู่จึงให้หมายถึงโอกาสที่จะเลิกล้างโอกาสที่จะ ห่างไกลหรือทะเลาะกับคู่ครองมีได้ง่าย อนาคตก็คงจะเป็นอยู่ในช่วงที่ว่ามีโอกาสที่จะเบื่อหน่าย ในเรื่องของคู่อยู่เหมือนกันนะคะ ถึงขนาดที่ว่าอยู่คนคนละที่แยกกันอยู่อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ทำให้มีโอกาสได้ห่างไกลกัน นะคะ ต่อมานะคะป้าเต้ลืมพูดถึงเรื่องเอ่อทักษะ ทักษะเดิมนะคะ เช่น ดาวอังคารเป็นบริวารเมื่อไปอยู่ที่สุภะนะคะ ก็ให้หมายถึงเจ้าชะตาดวงนี้เมื่อมีเพื่อนฝูงก็เป็นเพื่อนฝูงที่รักใคร่เอ็นดูกันยังติดต่อกันอยู่รักใคร่กันดีส่วนใหญ่แล้วเจ้าชะตายังไปมาหาสู่หรือรักใคร่ชอบพอกับเพื่อนเก่าๆบริวารเก่าๆอยู่เสมอเพราะว่าไปตกที่เรือนสุภะใช่ไหมคะ ดาวเสาร์ เป็นเดชนะคะ แต่ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะเกรงใจเจ้าชะตา ดาวเสาร์อยู่ที่เรือนสุภะให้หมายถึงที่บ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยของเจ้าชะตาดวงนี้เมื่ออยู่ที่บ้านเรือนก็ทายได้ว่าจะไม่ค่อยมีความสุขหรือมีความแตกความร้าวอยู่ภายในบ้านเรือน หรือถ้าไม่ใช่นะคะก็หมายถึงจะต้องมีญาติผู้ใหญ่สูงอายุอยู่ภายในบ้านเรือนแล้วก็จะมีความเจ็บป่วย ในตัวของญาติผู้ใหญ่อยู่ เพราะว่าอยู่รวมกับดาวมฤตยูนั่นเองนะคะ ก็จะทำนายได้อย่างนี้ หรือบ้านที่อยู่นี้จะเป็นบ้านลักษณะเก่าหรือโบราณ เพราะว่าดาวเสาร์ เป็นบ้านไม้อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าอยู่เป็นบ้านตึก ก็เป็นประเภทประเภทบ้านตึกที่อยู่ เป็นติดตึกติดแถวที่อยู่อย่างยาวนานอยู่กันมานานๆอย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นบ้านไม้ก็เป็นบ้านไม้เก่าหลังใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การที่ดาวอังคารกับดาวเสาร์อยู่ในเรือนเดียวกันให้หมายถึงเป็นคนที่มีโอกาสที่จะต้องผ่าตัด ในดวงชะตาได้ทำนายไปแบบนี้เจ้าชะตาได้เฉลยว่าก็มีโอกาสได้ผ่าตัดก็คือทำจมูกทำตานั่นเองนะคะ ซึ่งก็หมายถึงการเสริมสวยอะนะคะ ก็ถือว่าได้ผ่าตัดแก้เคล็ดในดวงชะตาไปแล้วนะคะ ต่อมา ดาว อังคารเป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะ จึงให้หมายถึงเป็นคนที่มีญาติผู้ใหญ่อยู่ด้วย แล้วก็จะมีญาติที่ เอ่อ เรียกว่าร่ำรวยนั่นเองนะคะ มีฐานะ ต่อมามาดูที่เรือนกัมมะ กัมมะคือดาวพฤหัสใช่ไหมคะ กัมมะ หมายถึงกรรมเก่าหรือหมายถึงอาชีพ หรือหมายถึง เอ่อ การกระทำของเจ้าชะตา เมื่อเป็นดาวพฤหัสจึงหมายถึงเป็นคนที่เข้าถึง หรือเข้าถึงจิตใจคนอื่น เป็นคนที่ใจดีนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าชะตาดวงนี้ตนุรักษ์ก็คือ ราศีมีน และในนวางก็ได้นวางดาวพฤหัสอีกก็ให้หมายถึงเป็นคนที่ใจดี มากนั่นเองนะคะ ให้อภัยคนง่ายนะคะ เป็นคนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ เพราะว่าดาวพฤหัสก็คือหมายถึงตัวหนังสือหรือธรรมะนั่นเองนะคะ เมื่อเจ้าชะตา ต้องการศึกษาเรื่องธรรมะก็อาจจะอยู่ในถึงถึงขั้นสามารถนั่งสมาธิจนเห็นญาณได้นั่นเองนะคะ แล้วต่อมามาดูที่ลาภะ มีดาว พุธ กับดาวศุกร์อยู่ พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสาร เขาพูดอย่างนี้ไว้บ่อยๆก็แสดงว่าเจ้าชะตาจะมีเพศตรงข้ามให้ความรักความสนใจและมาอุดหนุนมาให้เงินให้ทองใช้เจ้าชะตาดวงนี้จึงมีคนสนับสนุนเป็นเพศตรงข้าม มีเงินทองใช้ให้ไม่ขาดมือนั่นเองนะคะ เนื่องจากมีดาวดีหลายหลายดวงในดวงชะตาจึงถือได้ว่าเป็นคนที่ดวงวาสนาอยู่ในเกณฑ์สูง ดังนั้น ดาวส่วนใหญ่ก็เป็นเรือนที่ดี ดาวพฤหัสปีนี้อยู่ที่ตนุรักษ์ก็แสดงให้เห็นถึงเจ้าชะตาจะมีวาสนาดีในเรื่อง หนึ่ง จะได้ทรัพย์สินเงินทองมา เพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสเป็นบริวารจร บริวารจะนำมาซึ่ง หนึ่ง ธุรกิจการงานอาจจะแนะนำการงานให้หรือแนะนำธุรกิจให้ อันที่สองก็คือจะโชคดีในเรื่องของคำว่าดาวพฤหัสเป็นสีนี้ทำให้เจ้าชะตานอกจากจะมีความสวยความสง่าแล้วทำให้ใครๆเห็นใครๆก็รักใครๆก็ชื่นชม ไปที่ไหนก็เหมือนกับคุณหญิงคุณนายอะนะคะ มีออร่าอยู่ในตัว คนที่มีความสวยอยู่ในตัวย่อมเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้ได้พบเห็น คนเห็นปุ๊บก็นึกรักนึกชอบนึกหลงไหลนั่นเองนะคะ เมื่อเป็นบริวารจรทำให้เจ้าชะตาดวงนี้ ถ้าคิดจะทำธุรกิจการงานใดก็จะมีบริวารมาช่วยเหลือและก็จะมีความคิดที่ดีๆ ไอเดียบรรเจิดนะคะ จะเป็นปีที่เจ้าชะตาจะโชคดีเป็นอย่างมากนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นช่วงดวงที่ดี ตอนนี้ดาวเสาร์มาอยู่ที่ลาภะนะคะ จากสุภะมาอยู่ที่ลาภะ สุภะก็คือความหวังความสุขความสำเร็จ เมื่อมาอยู่ที่ลาภะ สุภะนี่หมายถึงการเดินทางไกลก็ได้นะคะ โอกาสที่เจ้าชะตามีความสุขการเดินทางไกลก็มีแต่ ป้าเต้บอกว่ารอให้สุภะตกวินาศก่อนแล้วค่อยเดินทางจะดีกว่า จะได้ถูกดวงชะตานะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสุขอยู่ภายในบ้าน มีการสูญเสียไป หรือไปอยู่ทางไกลใช่ไหมคะ ความสุขไปอยู่ทางไกลเราก็เลยเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ท่องเที่ยวต่างประเทศ ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปแล้วนะคะ ก็มีโอกาสสูงที่จะได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ เป็นการแก้เคล็ดไปสร้างความสุขให้ตัวเอง หลังจากนั้นแล้วอายุ สามสิบหก ปีจะตกปูมดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นบริวารดาวจันทร์เดิมเคยอยู่มรณะก็แปลว่าเพื่อนเก่าบริวารเก่าก็จะห่างกันไปหรือให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีเพื่อนเก่าบริวารเก่า เอ่อ เสียไปอย่างเงี้ยนะคะ หรือห่างออกไปทำให้เราช่วงนั้นอยากจะเหงาๆ ไม่ค่อยมีเพื่อนไปมาหาสู่ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ดาวเสาร์นี่ยังหมายถึงผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ เมื่อตกวินาศก็ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ ดาวเสาร์หมายถึงโครงสร้างหรือหมายถึงกระดูก จึงระมัดระวังเรื่องที่เข้าห้องน้ำด้วยนะคะ เนื่องจากผู้ใหญ่มักจะลื่นล้มห้องน้ำ ทำให้กระดูกได้รับความเสียหาย หรือการล้มนั่นเอง การเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ ในปีถัดไปดาวพฤหัส ปีถัดไปหมายถึง วันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ ดาวพฤหัสจะไปอยู่ที่กระดุมพระมีโอกาสสูงที่จะได้เงินเป็นก้อนมา เพราะว่าเจ้าชะตามีดาวพฤหัสดาวตัวใหญ่นะคะ จะได้มาจากไหนก็จะได้มาจากสิ่งที่เรียกว่าเจ้าชะตาโชคดี ใครอุดหนุนจุนเจือเจ้าชะตาอยู่ล่ะ เช่นที่บ้าน เช่นคู่อย่างเงี้ยนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องกรรมะหรือเจ้าชะตาจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นเพราะทำกรรมมาดีนั่นเองอะนะคะ จึงอยู่ในช่วงดวงดีก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ต่อมานะคะ ดาวพฤหัสจะไปอยู่ที่สหัชชะ ก็จะได้มีโอกาสเดินทางได้มีโอกาสท่องเที่ยวนะคะ ปีทั้งปีก็เรียกว่ามีความสุขนั่นเองนะคะ ไปอยู่ที่พันธุก็โชคดีในเรื่องของบ้านที่อยู่ที่อาศัยจะได้บ้านได้ เอ่อลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เกี่ยวกับพันธุรถยนต์อย่างเงี้ยก็ได้ เมื่อมาอยู่ปุตตะก็หมายถึงเครดิตหมายถึงชื่อเสียงหรือโชคลาภหรือการเสี่ยงนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงว่าเมื่อมีดาวที่ดีจรไปอยู่เรือนที่ดีก็จะมีโชคดีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ป้าเต้ก็พาอ่านดวงตัวอย่างมาถึงตรงตอนสุดท้ายแล้ว วันนี้ป้าเต้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังป้าเต้ อย่างไรก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเต้เพื่อสร้างกำลังใจให้ป้าเต้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ